ยินดีด้วยนะฮะท่านไหนที่นำสูตรนี้ไปจับนะครับก็มาสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับมาตามกันต่อเลยนะครับเนาะอ่ะก็เน้นๆด้วยเนาะในงวดนี้นะฮะใครอยู่ในบ้านเนาะอ่ะแปดเจ็ดเน้นๆตรงๆในสามชุดเท่านั้นนะเออนะครับก็ยินดีด้วยนะครับซึ่งมาดูในสูตรนี้นะครับเนาะก็มีสูตรที่เข้าก็มีเนาะสูตรที่ไม่เข้าก็มานะครับก็มีเออนะฮะซึ่งในสูตรนี้ก็พอจะจับทางได้ว่านะครับที่ผมบอกนั่นแหละนะ เนี่ยมันเป็นเลขพี่เลขน้องเลขพี่เลขน้องนะครับส่วนมากนะถ้าเลขมันเบิ้ลแบบนี้นะครับแต่ในสูตรนี้ไม่มาสามเนาะแต่เป็นสี่นะอืมใกล้เคียงนิดเดียวนะครับเนาะ ก็ในสูตรเลขวิ่งด้วยนะสูตรเลขวิ่งศูนย์ไม่มานะครับเนาะอืมรอบที่แล้วให้ไปศูนย์นะให้ไปหนึ่งออกมาศูนย์รอบนี้ศูนย์ก็ไม่มีนะตามต่ออีกสักงวดแล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูในสองสูตรนี้นะครับสูตรหวยวันพุธ พุธศุกร์จันทร์นะครับ ไม่มานะอืมก็ตามกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับในวันจันทร์ถัดไปนะครับเนาะอ่ะมาดูในสองสูตรนี้มาดูสูตรเลขวิ่งตัวเดียวกันก่อนเลยนะครับเนาะงวดที่แล้วนี่ ออกไปในศูนย์ให้หนึ่งไปนี่ก็มาศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับให้หนึ่งมาศูนย์แล้วก็วันที่สิบนี่ออกไปที่แปด เจ็ด เจ็ด สี่นะไม่ได้ไกลเลยนะครับเนาะ <laughs> อ่ะมาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้เลขวิ่งตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็จะเอาผลนะฮะในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในห้า ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด สี่นะครับ เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะครับหลักแสนคูณด้วยเลขคูณที่ห้าเนาะ ในหลักหมื่นคูณห้า นะครับหลักพันคูณเก้าหลักร้อยคูณเก้านะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า แปด ห้าเป็นสี่สิบนะฮะแปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามเนาะก็จะเป็นในที่ในสองบวกกับสามได้ห้า ห้าบวกกับห้าเป็นสิบ นะครับก็ อ่ะศูนย์อีกแล้วนะครับเนาะ ได้ศูนย์อีกแล้ว อ่ะทั้งวันนี้ไม่มานี่ก็ ก็คงต้องงดไว้ก่อนเนาะในสูตรนี้นะครับเพราะว่ายังจะย้ำให้มาเลขเดิมอีกนะหรือว่าศูนย์จะมานะครับสำหรับในสูตรนี้วันที่สิบสองนะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีกันนะครับต่อไปมาดูในสูตรนี้นะอืม ก็เนี่ยสถิตินะครับ สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า ห้า หก เจ็ดนะฮะก็ผลที่ออกนี่นะฮะก็จะเป็นในที่ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ อ่าเห็นไหมครับมันก็มาบนเนาะมันก็มาบนต่อเนื่องนะครับก็มาในที่ในเจ็ดสี่ สี่เจ็ด วันที่สิบ สิบสอง อ่าก็ถือว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดนะครับงวดที่แล้วนี่ลงงวดแรก นี่ลงงวดแรกปุ๊บก็ได้เฮเลยนะฮะแถมยังมาบนด้วยลองมาดูในงวดที่สองนะครับจะเข้าไหมในในที่ในสูตรนี้นะครับเนาะ สูตรนี้เป็นสูตร นะครับ ออ่างสูตรออ่างหนึ่งศูนย์นะครับเนาะอืมเพราะว่าลงวันที่สิบนะฮะ อ่ะเผื่อในงวดถัดไปจะได้ถามว่าสูตรนี้มันชื่อสูตรว่าอะไรเนี่ยสูตรออ่างหนึ่งศูนย์นะครับมาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้เราก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับ ออกไปนะครับในที่ในห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด สี่นะครับ ก็นะครับเราก็จะหาในหลักสิบนะเราจะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคูณที่ห้าเนาะ หลักหมื่นก็จะคูณห้านะครับหลักพันคูณด้วยเก้าเนาะแล้วก็หลักสิบคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด นะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้านะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะครับเจ็ด เจ็ดเป็นสี่สิบเก้าเนาะ ห้าบวกกันกับสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก นะครับลดแต้มไปก็จะเป็นห้านะครับก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในหลักสิบหกกับห้าส่วนในที่หลักหน่วยนะฮะเราก็จะนำนะในที่ในหลักแสนครับคูณด้วยเลขคงที่แปด หลักพันคูณสามนะครับหลักหน่วยคูณด้วยสอง นะครับห้า แปดเป็นสี่สิบ แปด สามเป็นยี่สิบสี่นะครับแล้วก็เจ็ด สองเป็นสิบสี่ สี่บวกกับสี่เป็นแปด เนาะ สูตรบอกให้เพิ่มลดนะครับ แปดนะครับเพิ่มไปเป็นเก้าเนาะแล้วก็ลดแต้มมาก็จะเป็นในที่ในเจ็ดนะครับ เจ็ด แปด เก้าเนาะสำหรับในหลัก หลักหน่วยนะครับในสูตรนี้ อ่ะนะครับก็สำหรับนะครับถ้าจับสองตัวนะครับก็จะได้เนาะในที่ใน หก ในหก หก หลักสิบ หกกับห้าหลักหน่วยเจ็ด แปด เก้าก็จะเป็นในที่ในหก เจ็ด หก เจ็ด หก แปด หก เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปดแล้วก็ห้า เก้านะครับสลับในสูตรนี้ อ่ะก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปพิจารณากันได้นะครับสลับในล่าสุดเนาะสำหรับในสูตร สองตัวนะอืมก็ล่าสุดก็มาบนนะหรือว่าจะเน้นเน้นบนอีกก็ได้นะแต่มันก็เป็นสูตรจับได้ทั้งบนทั้งล่างนะแต่หลังๆนี้ก็ก็มาบนนะครับเนาะอ่ะเนี่ยในสถิตินะครับ เนี่ยสถิตินะครับ สถิติก็ห้างวดติดนี่ไปบนนี่ก็ สี่งวดนะรวมล่าสุดนะก็ไปล่างแค่ในเริ่มต้นที่มาเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตรเนาะสูตรออ่างสูตรหนึ่งศูนย์นะครับก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกเดือนดีอีกแล้วกันนะครับสำหรับล่าสุดนะในสูตรนี้นะครับก็เข้าเนาะอืมนะใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับสรุปในสูตรสามตัว สูตรสามตัวมีเข้าไหมเนี่ยนะครับ สูตรสามตัวก็ไม่ได้ลงเนาะเพราะว่ามันไม่เข้านะครับเนาะอ่ะแล้วก็นี่แหละสูตรสูตรเลขวิ่งนะ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวสูตรห้าสองนะ ก็ถ้าไม่เข้านี่ก็ก็คงไม่ได้ใช้ต่อนะครับ อืมแล้วก็มาเปรียบเทียบกันกับในสูตรตรงนี้เนาะ เสียดายเนาะมัน ผมให้ไปสามเนาะมันออกมาสี่นะครับ แต่ก็นั่นแหละที่ผมบอกนะ มันจะออกคล้ายๆกันนะห้าแปด แปดเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ เนาะ เนี่ยเลขพี่เลขน้องแปดเจ็ดเก้าแปด เจ็ดแปดอ่ะก็มีแปดอยู่เนาะแล้วก็สี่ห้านี่เนาะ อืม อ่ะเดี๋ยวตามกันต่อแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงในตรงนี้นะเดี๋ยวผมก็เอามาใช้อีกแน่นอนนะครับสำหรับในตรงนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะก็ท่านไหนที่ไม่ถูกนะครับวันพุธที่สิบสองเนี่ยก็ขอให้ถูกแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะออกไหมนะครับเพราะว่าเป็นวันมาฆบูชานะครับออกไม่ออกยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเด้อนะครับว่านะครับเผื่อเผื่อมันไม่ออกนะก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ